มึง
เฮ้ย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 อย่าเล่นนะเว้ยนั่นมันระเบิดของกู
ของมึงใช่ไหมได้เอาของมึงขึ้นไป เฮ้ย
เออขอบใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยช้างด้วย
ไป ข้ามัน ตาย
เอาไอ้เดชระเบิดได้หรือยัง กูถืออยู่นี่ไงเฮ้ย
แล้วจะวิ่งหนีพวกมันทำไม
มันมากันเพียบเลยสู้ไม่ไหวหรอก
ก็ใช้ระเบิดสิ
เออจริง เสร็จกูละมึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึง
เฮ้ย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 อย่าเล่นนะเว้ยนั่นมันระเบิดของกู
ของมึงใช่ไหมได้เอาของมึงขึ้นไป เฮ้ย
เออขอบใจ
เฮ้ยมึงจะทัดทำเหี้ยทำไม
เฮ้ย
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น